วันนี้ก็ เราถือว่าเป็นวันที่โชคดีนะแล้วก็เป็นวันดีที่ประเทศไทยเราได้มีสิ่งดีๆทั้งหลายเนี่ย เกิดขึ้นมานะครับวันนี้ศิษยาสานุศิษย์หรือว่า พ่อค้าประชาชนที่ได้รับชมรับฟังอยู่นะครับ วันนี้ฤาษีเณรต้องขอพระพรแห่งพระคเนศ นะพระพิฆเนศขอจงดลบันดาลให้ทุกท่านมีความสุข ให้ทุกท่านมีโชคให้ทุกท่านมีลาภนะด้วยอำนาจบารมีแห่งพระคเนศหรือพระพิฆเนศนะแล้วอีกอย่างหนึ่ง โหราจารย์ ในเมืองไทยของเราทุกท่าน จะรู้จักกันดีนะครับในนามแห่งองค์พระคเนศ หรือองค์พระพิฆเนศ เวลาเราจะทำอะไร เราจะอยู่ที่ไหน บางท่านต้องมีศาลพระพิฆเนศ ในบ้านในหิ้งโต๊ะหมู่ของท่านบางทีต้องมีพระพิฆเนศ พระพิฆเนศเป็นเทพบันเทิง เทพที่ ชอบเกี่ยวกับการร้องเล่นเต้นรำนะครับพระพิฆเนศเนี่ยเป็นมหาเทพ ที่มีเศียรเป็นพญาช้าง ที่เราเรียกกันว่าช้างอัยรา นะครับอัยราพญาช้างเผือกฉัตรทันจะได้ประทานพรให้แก่ทุกท่านนะและเวลาเขาบวงสรวง เวลาเขาทำพิธี ทั้งหมด ส่วนมาก ในพิธีกรรมหลายๆท่านจะเห็นว่าฤาษีเณรจะร้องเพลง พระพิฆเนศ เพื่อประทานพรประทานโชคประทานลาภทุกท่านจะได้แบบว่าได้รับพร วันนี้ขอให้ทุกท่านตั้งใจฟังนะครับเพราะว่าเพลงนี้เนี่ยได้ประพันธ์โดยเสด็จพ่อรหกในรัชกาลที่หก ประอาประพันธ์เพลงพระคเนศขึ้นมาเพื่อให้บูชาพระศรีคเนศใครได้ฟังใครได้ยินถือว่าท่านได้รับพรแห่งพระคเนศนะครับ พระคเนศพระคเนศเดวา พระคเนศพระคเนศเดวา พระคเนศพระคเนศเดวาพระคเนศพระคเนศประทานพร เนรกันเนรกันเทวา สีคเนศสีคเนศเสด็จมา สีคเนศสายนะมา พระคเนศพระคเนศประทานพร ลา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  ลาลา ลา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  ลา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  แถลงเรื่องพระคเนศวิเศษศักดิ์ ฤทธิ์จอมไตรจักร มหาศาลเรื่องฤทธิไกร พิชัยชาญชำนิชำนาญเอาเจนจิตวิทยา เสียนเธอเป็นเสียนกรีสีแดงชาติแสนประหลาดน่า ชมเป็นหนักหนา แต่เยาว์วัยท่านไซได้เสียงงา พอแก้วกาอาสามิพัก ปิตุรง ด้วยรามประสุรามไกลลาดจะเฝ้าพระปิตุราชดังสมประสงค์ จะเข้าไปก่อนในวิมานบรรยงประคชปากจึงตรง เข้าห้ามปรามถึงได้โกรธโทษถึงวิวาทต่างคนและต่างอัดไม่เก่งขามธนบดี เสียทีพรามปราสุรามได้กว้างควานไม่รานร้อนพระคเนศเป็นควานเพชรเรศมา จึงรู้ว่าพระบิดามหิศร ประทานพรามรามรงให้คงกรจะสู้ควานพระบิดร ไม่ควรกัน จึงก้ม เสียนคอยรับให้มันเหมาะ ควานเฉพาะถูกงาข้างหนึ่งขาดสะบันแต่คงงาข้างเดียวแต่ปางบันก็เลยมีนามเอกทัน บรรลือ แร พระกายาจำมั่มและลำสัน ผิวโรหิตพัลนกันกำแพง ทรงเครื่องเรืองอารามแดงแสงกาย จับแสงวราพรท่านเป็นใหญ่ ในปวงวิทยา ทรงสง่าซึ่งวินัยสโมสรท่านเป็นนิจประสิทธิ์ประสาทพรเจริญญาณยกรสถาพรวัฒนา เนรกันเทวา เนรกันเนรกันเทวา พระคเนศ ยะนะมหา พระคเนศพระคเนศโห รามริมาร้อยเป็นมาลัย วอนวายองค์ไอยรา ผลไม้รายอย่างมีมา ถวายพระบิดาประทานพรเนรกันเนรกันเทวา สีคเนศสีคเนศเสด็จมา สีคเนศสายยะนะมหา พระคเนศสีคเนศประทานพรจุดธูปขึ้นมาเก้าดอกอธิษฐานบอกพระพิฆเนศศักดิ์สิทธิ์ เอาธูปปักเอาทองปิดให้พระบิดา ศักดิ์สิทธิ์จงเนรมิตลงมาจุดธูปเก้าร้อยหกดอกอธิษฐานบอกพระพิฆเนศศักดิ์สิทธิ์ เอาธูปปักเอาทองปิดให้พระบิดาศักดิ์สิทธิ์จงเนรมิตลง มา โอม โอม โอมมาริโอมคเนชาจรณัมหาริโอมคเนชาจรณัมหาริโอมหาริโอมหาริโอมสัทเทวาเชิญเชิญ เชิญลงมา ยอดชีวันแล้วก็เหมือนสวรรค์บันดาลมา เราเทวาผู้กายาผู้ฉันว่าเป็นละมันดังสักขีด้วยบารมีหมายมั่นอยู่ใกล้ชิดก็ใช้ชีวิตคู่กันเป็นพี่เป็นเพื่อนละมันเดือนคู่กันดังแสงตะวันคู่ท้องนภาพี่ระเพื่อนละมันเดือนคู่กันแสงตะวันคู่ท้องนภา ยอดดวงใจรับรองถวายองค์ไอยลา ยอดดวงใจลูกลองถวายองค์ไอยราเสด็จลงมาเชิญบิดา วันนี้ขอพรยอก้อนถวายด้วยใจขอสาธุองค์ดีลูกบูชาขอวันทาเปิดบารมีลูกขอยอก้อนและพระพรฤทธีขอบารมีเสด็จลงมาลูกอัญเชิญและจะเดินบูชาลูกน้อมวันทาประทานพร ร้อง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 เชิญพระพิฆเนศน้องจ้าน้องรับรองว่าไม่ถึงเช้าคำพูดจาอะไรเราก็ใฝ่จำสัญญาด้วยใจเราพี่จดจำพี่เป็นผู้นำก้าวหน้า ยอดชีวันรับรองจอมฟันกัลยา สุดบูชาก่อนวิวาคืนนี้กฎเกณฑ์ได้เพียงคู่สองประคองสัญญาหมายมั่น อยู่ใกล้ชิดก็ใช้ชีวิตคู่กันเป็นพี่เป็นเพื่อนและมันเดือนคู่กันดังแสงตะวันคู่ท้องนภาพีแรเพื่อนและมันเดือนคู่กันดังแสงตะวันคู่ท้องนภาร้อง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 เชิญพระพิฆเนศน้องจากน้องรับรองเราไม่ถึงเช้าค่ำพี่พูดอะไรเราจงไปจำสัญญาด้วยใจเราจงจดจำพี่เป็นผู้นำก้าวหน้า โปรดปราณีพระนางเป็นสีภรรยา ไรสัจจาก่อนวิวาคืนนี้รักเกณฑ์ละไม่เพียงคู่สองประคองสัญญารักมัน เมื่อดับไฟ ขอให้ได้ ฝันดี ฝันว่า ใส่ทอง ของน้องคนดี ด้วยบารมีพระพิฆเนศประทานพร